ร่วมสนับสนุนโดยคู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
ประทับใจก็คงได้ไปลอยกับครอบครัวค่ะ
นั่งนั่งทำกระทงกับแม่ครับ
มันก็คงเป็นวันที่ได้ออกไปไหนกับที่บ้านละมั้งเออบรรยากาศครอบครัว
แต่เหตุการณ์ที่ชอบก็คือเด็ก ว่ายไปเก็บกระทงครับ ปล่อยได้สักแป๊บก็ว่ายไปเก็บกระทงครับมาขายต่อ
คือมันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา ก็อยากให้มีต่อๆไป
กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการพบกันวันอาทิตย์กับริมแม่น้ำกกที่ร้านลีลาวดีจังหวัดเชียงรายนะคะ
เราชวนคุยเชิงสร้างสรรค์
อืม
สะกิด ความรู้สึกท่านผู้ชมคนไทยเนื่องในโอกาสเทศกาลลอยกระทง
ลอยกระทงนะคะ
วันที่หกพฤศจิกายนนี้ครับ
ค่ะสิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจากเรื่องของการจุดพลุเรื่องของการยิงปืนเรื่องของการลอยโคมแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากเพราะดูจากสถิติเรื่องของการสูญเสียชีวิตของเด็ก
สถิติที่ได้มาก็คือสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก่อนวันลอยกระทงจนถึงวันลอยกระทงจะมีคนไทยจมน้ำตายอันเนื่องมาจากเทศกาลลอยกระทงเนี่ยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ คน
โอ
นะฮะรวมสิบปีนะฮะ
้แค่แค่แค่ภายในคือหมายความว่าในเทศกาลหนึ่งวันเนี่ย
ครับ ครับ
มีคนเสียชีวิตมาสี่ร้อยกว่าคนในสิบปี
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็ก
เหรอคะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเด็ก
ไม่อย่างคิดว่าเด็กจะเยอะกว่าผู้ใหญ่
แล้วก็ส่วนใหญ่ จะเป็นเด็กผู้ชายอายุระหว่าง ห้าถึงเก้า ขวบ
โอ้เด็กเล็ก
เด็กเล็กนะฮะ
เสียชีวิตเพราะว่า
จมน้ำตายเนี่ยแหละครับและนี้ก็อย่างนี้ไง
ว่ายไปเอากระทงเหรอคะ
คือในกระทงเนี่ยหญิงตั้งแต่สมัยผมเด็กๆแล้ว
ใส่ตัง
สมัย สมัยเราเด็กๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โอ้ยเรายืนอยู่ริมคลองเมืองริมแม่น้ำเจ้าพระยามันมันเป็นบรรยากาศที่มัน มันไม่รู้จะบรรยายยังไงมันมันทวินหาอดีตเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่มันไม่เชิงการค้ามันอย่างเดี๋ยวนี้
สวยอ่ะอ่าค่ะค่ะ
ชาวบ้านเออลองบอกก่อนทำไมก็ถึงมีประเพณีลอยกระทงเพื่อ
ขอขมาพระแม่คงคา
ความคิดของคนโบราณนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอขมาที่ทำอะไรผิดไป
ขอขมาแล้วก็
ทิ้งสิ่งสิ่งของปฏิกูลลงไปก็
อ่าใช่ได้ใช้น้ำใช้ท่าไปค่ะ
ครับก็ขออภัยก็ด้วยการคารวะด้วยกระทง
แล้วเราก็ตัดผมบางทีเราก็ตัดผม
วิธีคิดคนเก่า ครับ
ตัดเล็บใส่ไปลอยความ ไม่ดีทั้งหลายไปกับแม่น้ำคงคาขอขมาแล้วยังฝากท่านไปอีกนะ
แต่ว่าสงสัยเพื่อเป็นการชดเชยมันก็จะใส่เงินไปด้วย
เออก็อาจจะมองในแง่เหมือนกับว่า เหมือนกับให้ทาน
ฮะ
แล้วก็จะได้ลาภกลับมา
อันนี้คนไปเอาทานนี่ก็คือเด็ก
เอาเด็กว่ายไปเอากระทง
เด็กรู้ว่าทุกกระทงลอยมานี่ดูที่ฮะแม่น้ำเนี่ยนะฮะ
ห้าบาทสิบบาทมาละ
ก็ว่ายไปแล้วก็ไป
จมน้ำเพราะว่าหน้า
จมน้ำตายเช่นเป็นตะคริว
เพราะว่าหน้ากระทงหน้าลอยกระทงก็คือหน้าน้ำเยอะหน้าน้ำหลากและน้ำแรง
เดือนสิบสองอ่ะ
เดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งเพราะฉะนั้นน้ำแรงอยู่แล้ว
ครับ ครับ น้ำแรง
เด็กๆตัวเล็กๆผู้ใหญ่ยังว่ายไม่รอดเลยเห็นข่าวผู้ใหญ่ว่ายไปถึงกลางแม่น้ำนี่ก็จมน้ำตายกันเยอะแยะไปเพราะฉะนั้นที่คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแล
ครับ ก็ต้องเตือนลูกว่าอย่าทำที่สำคัญคือเด็กอายุน้อยก็คือต้องดูแล
ค่ะ ใช
ว่าอย่าให้ทำก็อาจจะเป็นเด็กในต่างจังหวัดทางบ้านนอกนะครับ
่ หรือพ่อแม่มาขายกระทงมาอะไรอย่างนี้แล้วก็ปล่อยลูกวิ่งเล่นแต่ก็มันจะเสียใจ
ครับ ครับ วิธีช่วยโดยย่อๆเขาบอกว่าถ้าเห็นคนตกน้ำเนี่ยหนึ่งให้ตะโกน
ตะโกนว่า
คนตกน้ำคนตกน้ำช่วยด้วยคนตกน้ำฮะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรประมาณนี้
ตะโกนและโยน
โยนอะไรคะ
เช่นมีเข็มขัดโยน
โยนเฟี้ยหินไป
ให้จับนะฮะ โยนเชือก
เข็มขัด เหรอคะ
เข็มขัดมันก็พอตรงนี้ โยนได้
อ๋อ
ตะโกนโยนแล้วก็ยื่น
โยนห่วงยางก็แล้วกัน
อ่าฮะ
ที่เอว
แล้วมันไม่มีอ่ะ
<laughs> ถอดจากเอวออก
ยื่นน่ะ
โยนไหม
อาจจะยื่นไม้อะไรให้จับ
ยื่นไม้ยื่นไม้ยื่นไม้ท่อเธออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ
นะครับ แต่ที่สำคัญก่อนที่อยากกระโดดลงไปช่วย
ยื่นร่ม
ถ้าว่ายน้ำไม่เป็น
อุ้ยใครจะกระโดด
ใช่ไหมฮะ ถ้าบางคนว่ายน้ำไม่เป็นนี่
เนี่ย <laughs> ตกใจก็ไปเลยสิคะไปก่อน
ไม่มาเห็นแล้วมันตกใจไงก็
ไปก่อนกระโดดลงไปช่วยออยากช่วย
ดึกด้วยใจ ก็เลยกระโดดลงไปช่วยครับ
ค่ะค่ะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเรื่องของน้ำท่า
ครับ
ยังต้องระวังเพื่อป้องกันการสูญเสียเรื่องของการสัญจรเพราะว่าบางทีไปนั่งเรือเนี่ยนั่งเรือข้ามฟากไปลอยกระทงแน่นขนาดเกินไปตามโป๊ะตามท่าเรือก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันภัยชูชีพห่วงยางตามโป๊ะตามท่าเรือต่างๆด้วยนะคะ
ฝ่ายข้อมูลของคู่สร้างคู่สมแจ้งมาว่า วันลอยกระทงเนี่ยจะมีคน เสียตัวมากกว่าวันวาเลนไทน์
อ๋อ เอ้ยทำไมอะคะ
ไม่รู้
เพราะว่ามันไปกลางคืนหรือเปล่าคะ
ไม่รู้สิ แต่ว่า
น่าจะรู้นะ
แต่แต่ว่าวันลอยกระทงเนี่ย
น่าจะรู้นะปูชีปู จี
<laughs> นี่ฟังก่อน
ปูจี
วันวันวาเลนไทน์เนี่ยคนอาจจะ
คะ
เสียตัวแต่วัน
ลอยกระทง
ลอยกระทงเสียชีวิต
อ๋อ
โดนระเบิดบ้างโดนพลุบ้าง
อ่า
จมน้ำตายบ้าง
สรุปเสียหมดทุกอย่างเสียสาวด้วยเสียชีวิตด้วย
ครับ ครับ
อ่าระมัดระวังว่าตกลงไม่ไม่เฉลยเหรอคะว่าเพราะอะไร ปู่ปู่จีไม่ใช่ <laughs> ปู่จีหลายๆคนต้องดูรายการต่อเนื่องมาถึงจะรู้ว่าปู่จีคืออะไรนะคะปู่จีที่เชียงรายเนี่ยคืออะไร
ไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยเชื่อข้อมูลจากคู่สร้างคู่สมนะฮะเขาบอกมาอย่างนี้ฮะนะฮะ
<laughs> เอาละคะ ไม่แต่ก็มีสถิติมานะไม่รู้ว่าวัดมาจากอะไรเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
อยากให้เทศกาลแห่งความสุข
เออใช่
เป็นวันแห่งความสุข
ฮะ
เป็นวันที่เราบรรลุวัตถุประสงค์ในการที่จะตั้งใจศรัทธาขอขมาทำจิตใจให้ผ่องใส
อ่า
ชักชวนครอบครัวเป็นวันอาจจะเป็นวันครอบครัวอีกวันหนึ่งวันที่เรามอบความรักความปรารถนาดีต่อกันแต่เป็นวันที่เราจะมีแต่ความสุขไม่มีการสูญเสียไม่ว่าจะเสียชีวิตหรือเสียอนาคตแล้วได้ลูกน้อยกลับมา
ครับ
<laughs> โดยที่ไม่ต้องการเขาอะไรแม่แม่วัยทีนอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่านะคะก็
ผมอยากอยากให้ลอยกระทงอย่างอย่างเข้าใจว่าคนโบราณเขาคิดยังไง
ฝากไว้ด้วยความรัก อ่าใช่
ถ้าเข้าใจประเพณีวัฒนธรรมและวิธีคิดของคนโบราณแล้วเราก็จะได้ซาบซึ้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในในประเพณีนี้นะครับ
ค่ะเอาละและนี่ก็คือพบกันวันอาทิตย์ของสัปดาห์นี้ต้อนรับเทศกาลลอยกระทงขอบคุณนะคะสำหรับ
ครับ พร้อมด้วยข้อคิด
นะคะขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ใจดีของเราสายการบินบางกอกแอร์เวย์ที่เอื้อเฟื้อการเดินทางมาด้วยความสะดวกสบายโดยกัปตันพุทธิพงศ์
ครับ ครับ
<laughs> เจ้าของบางกอกแอร์เวย์ขอบคุณร้านลีลาวดี
ครับ
ณริมกกจังหวัดเชียงรายนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการบันทึกรายการวันนี้ด้วยค่ะหมดเวลาแล้วเราสองคนและท่านผู้ชมไปก่อนขอให้มีความสุขมากๆกับเทศกาลลอยกระทงนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ไอ้แรงสะเทือนจากแรงระเบิดของพลุเนี่ยนะครับมันทำให้ฐานของเจดีย์
อ๋อโบราณวัตถุ
พระปรางโบราณซึ่งเป็นมรดกโลกในอยุธยาหรือในเชียงใหม่เชียงรายถ้าเผื่อเจดีย์มันพังไปนี้นะมันไม่มีวันที่จะสร้างได้ใหม่
โบราณสถานค่ะ ค่ะ ได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม